จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมใส่ seed ลบสี่ลบหนึ่งสี่สามหนึ่งศูนย์สองสามเจ็ดเจ็ดเก้าจะเป็นยังไงบ้างครับดูกันเลยครับ โอเค วันนี้จะเล่นโหมด Survival หน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เล่นโหมด ที ที เพราะว่า ไม่รู้ <laughs>
โดนลงไปสองรอบ
คือตายแล้วจบเลยนะครับ สองสามเจ็ดเจ็ด
เหลือเสร็จแล้วครับเหยื่อนึง
เก้านะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นโหมด Easy นะครับ ก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนะ มา มาเริ่มกันเลย
คนนี้เขาชอบใจคนนี้กัน
รอสักครู่อยู่นะครับ น่าจะโหลดอยู่ แต่น่าจะโหลดยังไม่เสร็จ
เนี่ย
เครื่องนี้น่าจะไวนะครับ เป็น เอ่อ iPad
โกรธ โกรธฉันโกรธ
Generator แปด นะครับ
ฉันโกรธ
Gen แปด นะ
ฉันโกรธ
ถือว่าเล่นโคตรลื่นมากเลยนะ
โอ้โกรธมาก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 
โอเค มาเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราอยู่ตรง
โกรธ
ไหน เฮ้ย เกิดมาก็เจอพีระมิดเลยนะครับ นี่ไง เราไม่ได้รีวิวดู seed นะ
ไปสวรรค์
แต่เขาแจก seed นะครับ
ไปไปสวรรค์
คือเขาไม่ได้รีวิวเลยนะครับ โอเค มาตัดไม้กันเลยนะครับ คลิปนี้จะเล่นแบบไม่ไม่รออะไรแล้วนะครับ จะแบบเคร่งครัดนะ เคร่งครัด อย่าตายนะครับ ถ้าตายคือจบนะ คือชีวิตผมจบเลยโอเค ตอนนี้ผมก็จะมาขุดนะ มายัง อึ๊บ
อะไร
โอเค เดี๋ยวผมจะคราฟเป็นโต๊ะคราฟ แล้วก็นี่ นี่
ฉันนั่น
แล้วก็อะไรต่อ เออ เกิดไป ต่อไปก็ครับ pickaxe นะ
ถ้าเธอ
แล้วก็มาขุดที่พีระมิดนะมาดูก่อนว่า
แสดงหนังเข้า แย่
พีระมิดเนี่ย จะเจออะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย พีระมิดอยู่ไหนอะ
ผมบอกกันเลย
อยู่แถวๆนี้
อยู่ตัวนี้แน่
นี่ไงครับ
ระเบิดซีโฟ
ผมว่าผมกลัวว่ามี monster ระเบิด
แดนสามเท่า
ตุ้มตามตุ้มตามนะ
ตุ้มตามตุ้มตามไม่ใช่ตุ้มตามตุ้มตาม
เออ โอเค เราจะมาที่พีระมิดนะครับ แถวนี้แบบพีระมิดอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะคะ อุ๊ เสียง โอ้โห ในของ ไม่ต้องบอกก็ได้ รีบขุดดีกว่า ไม่สนใจอะไรแล้ว ในของนี่แบบ เกินไป โอเค กระโดดเลย ติดอะไรวะ ไม่มีบล็อก ปะโธ่ เฮ้ย โอเค ไม่มีอะไรมากละ กลับดีกว่า พีระมิดพีระมิดนี่น่าจะไม่มีอะไรมากนะ แต่เราได้อะไรเยอะมากเลยนะ ก็ของที่มีค่านะ ไม้ก็จะไม่เหลือแล้วแหละครับเป็นตัวครับอีกเลย <laughs> เราจะไปย้ายไปหาหมู่บ้านนะ ถ้าไม่เจอเราก็กลับไปที่เดิมนะ ไม้อาเคเชียเหมือนเดิมนี่แหละ ตรงอ้อตรงนู้นหมู่บ้าน <sighs> เจอสักที โห ความหิว ลดอย่างไวมาก เออ ใครมีอันนี้บ้าง อือหือ ที่นี่แบบอุดมสมบูรณ์มากเลย ที่นี่ที่แบบอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ โอเค วางตรงนี้ ว่าไงเด้อเกลมเจ้าตีละเขาอ่ะ เขาจะหัวเราะเลยนะเฮ้ย อยู่ไหนอะกินหูจะเห็นแถวนี้ อยู่นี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 ่ ขุดขุดขุดรีบขุดรีบขุด ค้นหาค้นหา ของในข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห มีของหลายอย่างเลยนะ ก็จะมา ลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้ย วีด โอ้ย เฮ้ย ผมเลือดเหลือ หลอดเลือดผมเหลือสามแล้ว ทำไมผมปรับเป็นโหมด easy แล้วทำไมมัน ลดไวแปลกๆนะครับ เบรก เอาไม่ลองอยู่นี่ อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่เห็นเลย เอ้า โอ้ยเบรกอยู่นี่ โอ้ ไม่คือขนาดโหมด easy นะเนี่ย เกินไป เกินไป วู้โต๊ะครับ แล้วเอามาทำไมเนี่ย นะ เพื่ออะไร คุณเพื่ออะไรนะ เขามีอยู่แล้วอะ เออ เราจะไปคราฟเลยดี อันนี้ อันนี้ ประมาณนี้ โอเค มาเราจะมาหาเลวีนกันนะครับ เลวีนมันอยู่ไหนเอ่ย อยากรู้จังเลย เลวีนมันอยู่ไหนเอ่ย ผมไม่รู้นะครับ คือผมหาไม่เจออ่ะ โธ่ หาไม่เจออ่ะ เลวีนอยู่ไหนนะ อยากหาเลวีน สวัสดีกระต่าย น่ากลัวนะเนี่ย โอเค อู้ บอกน้ำ น่าจะไม่เจออะไรแล้ว คือน่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ จบแล้วนะ ไม่มีเลวีนนะ อันนี้ก็ไม่มีเลวีนพ่อเงียบหน่อยเงียบหน่อยเงียบหน่อย แล้วก็จะ พีระมิดก็เดิมนะ ทีนี้ก็เดิมนะ เออถามหน่อย ถามหน่อย บางถามจริงว่า เห็นเมื่อไหร่ เออ เอออยู่ไหนเลวีน ผมหาไม่เจอเลยนะเลวีนนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ ก็วิ่งไปวิ่งไปนะ เฮ้ยมันเดินไม่ค่อยได้เลยเฮ้ย เราหาผมใกล้หมดแล้ว มันต้องหาที่หนึ่งอะ ที่มันช่วยได้อะ โอ้แมนโอ้แมนโอ้ โอเคไม่ค่อยรอดละ โอเคเราไม่ค่อยรอดแล้วโอเค ตรงนี้เลวินเปล่าโอ้โหไม่ใช่อีก สวยแล้วพี่ชาย สวย สวยค่ะไม่เจออะไรเลย ไม่ได้เจออะไรเลยตอนอาหารผมใกล้หมดแล้วเนี่ย รีบเดินรีบเดินรีบเดิน ไปแล้ว ไม่เจอเลวินสักครั้งเดียว โอ้โห ไหนเลวีนวัดเดอะนี่มันเป็นกะเอ้ย ว่าน ข้าหมูทิ้ง ขี้เกียจแล้ว อืออุดอุด เคยดูพี่เฮวี่ไหม เออเฮวี่อ่ะอุดอุด เจอแล้วโอเคแถวนี้น่าจะมีเลวีนนะ ขอให้เจอเลวีนเถอะ โอ้ขอเจอเลวีนเถอะโอเจเจอแล้วนะครับ โอเคไม่ช่วยแล้ว แต่รออาหารผมใกล้หมดแล้ว โอเค ตอนนี้รหัสรออาหารผมใกล้หมดแล้ว ไม่ของไม่มีอะไรเลยไร้ค่าจริงๆหมู่บ้านนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรจะกินแล้วกินนี่ดีกว่า มันช่วยอะไรอุพิษ ชาล่าช่วยหน่อย ไม่กินแล้ว โอ้โหต้องการอีนี่กล้าผมตายแน่นะ คือมันไม่มีอะไรอ่ะ โอเคนะก็ ต้องรีบแล้ว ตัดไม้ก็ได้อืออืออย่างไว อยู่ไหนตกครับครับ ตกครับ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  ตกครับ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 โถเอ้ยมัน มันอยู่ไหน โอเคเจอแล้วผมผมเกลียดแบบเนี้ยโอเค ครับเบรกครับเบรก ครับพี่ B E B A D เบเฮ้ย ไม่เจอโต เบเร็ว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 โอเค เรียบร้อย
คิว
กิน
report เอง
กินนี่กินนี่กินนี่กินกิน get eat it eat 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 โอเค ไป ไปได้ต่อ ยาวๆ เฮ้ยทำไมทรายมันเป็นอย่างเนี้ย เฮ้อ
ตู
อะครับ This is my dream นี่ This is my dream อือหือ นายดูนั่นสิ นี่มัน dream อะไรกันแน่เนี่ยวัตถุจะตกลาวาตายไหมเนี่ย โอ้โห แต่เหมือนตรงนู้นนะมันมี เอ่อเหล็กอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้อง พยายามอย่าตกนะขี้เกียจเอาเช็ดไป โอเค โอเค ฮ่าฮ่าอ้าวโอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ผมตายอีกแล้ว บ๊ายบาย มา